ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้านาอาพีเอฟซีทุกคนกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องเวงคนเล่นกับพีนะคนดูก็คลิปนี้นะผมก็ได้เดินทางมาที่ห้างนะทางฝั่งชายแดนนะทุกคนก็เหมือนผมได้ดูคลิปอาจารย์นวลที่เหมือนสมิงมาแปลงกายนะคนดูก็ทุกคนวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับพี่นันนะคนดู
ก็สวัสดีนะครับผมน้องนันท้าพิสุทธิ์นะทุกคนก็วันนี้ก็ได้ออก มาร่วมทางกับน้องวินนะทุกคนก็ได้มานั่งห้างฝั่งชายแดนนะทุกคนก็เป็นแบบค่ำคืนที่เงียบสงบแล้วก็แบบ
ครับผม ใช่
วังเวงมากเลยทุกคนก็วันเนี้ยเราก็ได้เตรียมอาวุธมานะทุกคนนี่นะเป็นพลุนะทุกคน
ใช่เนี่ยเป็นผู้นะไว้ป้องกันตัวนะ
เพื่อเราอยู่บนห้างอ่ะเพื่อเจอสมิงอ่ะอาจมันเรียกเราอาจเดี๋ยวเราจะโยนไฟแช็กไปให้สมิงกลัวว่ามันจะไม่ใช่แบบ
สมิงนะเป็นคนนะ
ใช่พี่ แล้วก็ แบบเราก็กลัวนะแบบมากันสองคนนะทุกคนแบบอันตรายมากเลย
คือสัตว์นี่คือมันกลัวไฟนะมันกลัวเสียงเสียงพูนะคนดู
ใช่ ใช่เราก็ต้องอ่านแบบ
ก็ทุกคน ก็ทุกคนไปเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้านไม่รู้จะเราจะได้กลับบ้านนะคนดูไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันแล้วผมไปครับ
ไป
ก็ทุกคนก็ทุกคนนะ
ไปทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็
ไปพี่นายไป
เราก็ได้ถึงห้างกันแล้วทุกคน
ใช่
นี่ก็น้องวินก็เตรียมพร้อมเราก็เตรียมพร้อมแบบมาแบบ
ทุกคนถ้าวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นผมยิงใส่อย่างเลยนะ
นี่นะห้างก็อยู่บนยอดนะทุกคน แต่ตอนนี้ก็
ทุกคนไปทุกคนขอขึ้นกล้องขอขึ้นห้างกันนะ
ขึ้นไปก่อนนะ ส่งไฟฉายให้น้องเพราะว่าน้องจะหล่น ตอนนี้ก็เริ่มจะดึกแล้วทุกคน
คน
ขึ้นห้างนะ
ถ้ากล้องมืดก็ต้องขอโทษพี่นะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมตัดไปตรงที่ขึ้นห้างเสร็จเลยนะ
แล้วครับพี่ๆตอนนี้ก็ เราทั้งสองคนก็ได้ขึ้นมานั่ง
ใช่
บนห้างนะทุกคนดู
ห้าง
ความสูงของห้างค่อนข้างสูงมากเลยนะทุกคน
สูงนะ
รอบๆก็เต็มไปด้วย
เดี๋ยวมันป่านะ
หนังไผ่นะทุกคน นี่นะ ตอนนี้ก็เราเพิ่งขึ้นถึงห้าง ห้างที่ผมจะให้ดูนะพี่
ใช่ เฮ้ย
พี่นะ รอบผมก็ค่อนข้างอันตราย
ใช่พี่
ดูนะทุกคนห้างก็ค่อนข้างแบบ
เฮ้ย เสียงใครวะ ทุกคนคือพวกผมนี่คือตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะ
ใช่
ทุกคนคือตอนเนี้ยคือเหมือน ผมได้ทักอะไรไปผมรู้เลยนะว่าจะเจออะไรบ้าง ทุกคนวันนี้ก็ เฮ้ย ใครวะ ทุกคนคือ
บันดาแล่
ใครอะ อย่ามาเล่นแบบนี้นะเว้ย ทุกคนแบบถ้าแบบเราเจอเนี่ยเราต้อง ทุกคนก็ วันนี้เราก็ได้มาสองคนนะ เราเจออะไรแล้วห้ามลงไปนะพี่
ใช่
ถ้าเราลงนี้คือเราเสร็จหมดเลยนะ ทุกคนคลิปนี้ก็อ่าเหมือนไอ้ห้างนะเหมือนประวัติมันเยอะเหมือนกัน
ใช่ทุกคน
ประวัติมันเยอะ
คือเรามานั่งห้างแบบค่อนข้างอันตรายแล้วทุกคนก็อีกอย่างก็เราก็อยู่เขต
ใช่
ชายแดนฝั่งพม่านะทุกคนก็เราก็สองคนก็ต้องดูแลตัวเองกันนะคน
พม่าใช่พี่ จะแบบ เราต้องแบบ เราก็ต้องแบบระวังตัวเหมือนกันนะ
ใช่ทุกคน
ใครวะ ใครอะไปชู ทุกคนก็เหมือน
ตอนนี้ก็บรรยากาศก็วังเวงมากแล้วก็เงียบสงบมากทุกคน
ใช่หนาวด้วย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยคนหนาว
คือ เฮ้ย ใครใครเรียกชื่อผมวะ ใครอะ ใครวะ ใต้ห้างก็ไม่มีนะ คนใต้ห้างก็ไม่มีนะ ใครวะ เรียกชื่อเลยเรียกชื่อได้ไหมใครอะ
ทุกคน คือตอนเนี้ย
เฮ้ย
เหมือนเหมือนมีคนเรียกน้องวินอยู่นะทุกคน
ใครวะมึงออกมาดิ
ผมไงพี่
ใครล่ะ
ใครวะ
พี่นั่งมาด้วยเหรอ
ใครวะ
พี่นั่น
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
ทุกคนเจอไหม
ใช่น้องหลงเปล่าวะ เฮ้ย
เฮ้ย
ผมยังไม่ได้กลับนะพี่ ผมไปอยู่บ้านน้ากับพี่เชนมา
ใครวะ
เฮ้ยทุกคนใช่น้องหลงเปล่าวะทุกคน
ผมเองพี่
เมตูนี่
น้องหลงหรือเปล่านั่นอะ
ก็ใช่ไงพี่
ใช่เหรอ วินมีไฟแช็กไหม
ไม่มีเหรอพี่
ทดสอบ
เฮ้ยทำไมทำไมมันล็อกแรกจังวะ
พี่มาถ่ายคลิปไม่เชื่อผมเหรอพี่
อ๋อไอ้นี่พี่มาฝั่งพม่าน้องหลงรู้ได้ไงว่าพวกพี่อยู่แถวเนี้ย
ก็ผมอยู่บ้านนา
น้านายพี่ก็เพิ่งมาบ้านน้าเอง พี่ไม่เห็นหลงเลย
ลงมารับผมหน่อยดิพี่
อะไรนะ
ลงมารับผมหน่อยดิ
เองก็ขึ้นห้างได้ไม่ใช่หรอ
เองขึ้นได้เองก็ขึ้นมาดิ
ไม่ผมเจ็บขาเลย
พี่ก็แบบปวดขาเหมือนกันพี่ก็ลงไปไม่ได้เหมือนกันหลง
ใช่
ถ้าเป็นน้องหลงก็ขึ้นมาได้ดิ
น้องหลงขึ้นต้นไม้ไปเร็วไม่ใช่หรอ
ใช่น้องหลงขึ้นอุ้ยทำไมห่วงเป็นไปแล้ววะมูล
ทำไมล็อกแรกวะ น้องหลง
ฮะ
ทำไมเองล็อกแรกจังวะน้อง
เออพี่
เฮ้ยทุกคนใช่น้องหลงเปล่าวะทุกคน
ผมว่าไม่แน่ใจว่ะพี่
ผมพี่ เดี๋ยวผมนั่งรอแล้วกัน ลงมารับผมเลยนะ
อ่ะอย่างงี้
เอางี้
อะไรพี่
เดี๋ยวพี่จะลองยิงพูนะ
ยิงทำไมอ่ะ
ไม่ต้องยิงเดี๋ยวเราไม่ต้องยิงหรอก
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะทุกคนก็วันนี้เรามีอาวุธติดตัวมานะคือ
ใช่
พูนะทุกคน
คือจะบอก
ลงมารับผมหน่อยพี่เร็ว
เองขึ้นมาได้ไม่ใช่หรอ
ถ้ามันล็อกแรกเมื่อไหร่นะทุกคนผมยิงมันเลยผมยิงมันทันทีเลยนะครับผมทุกคน
<laughs>
อ่ามันขำไม่ขำกันแล้ว ไปชุบมันไปชุบ ทุกคนก็ทุกคนนะ เหมือนน้องลงคือเหมือนไม่รู้ว่าใช่
พี่ลงมารับผมหน่อยเร็วพี่
ทำไมเองขึ้นมาไม่ได้หรอ
ผมเจ็บขา
อ่า เอาอย่างนี้ คือ เองอะ
ฮะ
มากับใคร
ผมมาคนเดียวดิพี่
เองมาคนเดียวได้ไง เอ็งเดินมาไง
แล้วเองมาจากทางไหนเอาง่ายๆอ่ะ
ตะวัน ตะวันออก
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ทุกคนคือน้องลงอ่ะคือ
คือไม่ใช่ท่าทางน้องหลงจริงๆแน่ทุกคน
ใช่ คือน้องลงมาเห็นมองเห็นได้ยังไงอ่ะ
ผมดูท่าทางแล้ว ใช่ทุกคนอีกอย่างมันก็มืดด้วยอีกอย่าง
มืด มืดสนิทเลยนะดูดูไม่มีแสงไฟนอกจากไฟฉายแล้วนะ
ใช่ไฟก็ไม่มีอีกอย่าง ผมว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละทุกคน
ผมเอาไปใช่มาพี่
ไหนไฟฉายเองอยู่ไหนอ่ะ
ไหนไม่ใช่อ่ะ
ฮะ
เอาผู้พี่ไป
ไฟฉายเองอยู่ไหนอ่ะ
เอาผู้พี่ไปกินมาน้อง ไฟฉายเองไหน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย
ปล่อยมันปล่อยมันมาแล้ว
ใครวะ ว่าแล้ว
มาแล้ว
ทุกคนผมว่าแล้ว คือเราจะบอกไว้ว่า อ่าสัตว์สัตว์ป่านี่คือมันกลัวแสงไฟแสงพลุนะคุณดูคือยิ่งเสียงแบบต้มตามตุ้มตามนี่คือมันจะ วิ่งหนีเลยนะ แต่คือเมื่อกี้เรายังไม่ได้จุดเลยนะ ผมว่าแล้วมันไม่ใช่น้องหลง
เสียงฝีเท้าเสียงฝีเท้า
เฮ้ยสิ่งสิ่งใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่านี่ไงตัวนี้แหละ
เฮ้ย
ตัวนี้แหละมันค้างจัดเลยวิน
เฮ้ย เฮ้ยมึงใจเย็นนะเว้ย
น้องวินมันค้างจัดเลย
เฮ้ยใครวะ เฮ้ย เฮ้ยสวยพี่ เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
มันหายไปไหนวะ
ทุกคนตอนนี้พูผมก็หมดไปแล้วหนึ่งอัน
หมดแล้วนะ เหลือแต่นี้นะหนุ่มมือจะเข้ามา
ตอนนี้มัน เหมือนมันหายไปไหนแล้วไม่รู้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครวะเฮ้ย
อุ้ยมันอยู่แต่ห้าง
อยู่ไหนวะพี่ มองไม่เห็นเลยวะ
ไปห้างนี้เลย
เฮ้ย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 ดูเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาเอาไปกินไป
ไป
ทุกคนยิงโดนมันนะ
เป็นไงบ้างไอ้สมิง
นี่ ทุกคนมันเสมันมัน มันมันแสบปวดนะเฮ้ยเฮ้ยมึงหยุดเลย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยทำแล้วเฮ้ยเฮ้ย
มึงจะได้สมิง
เฮ้ยมึงหยุดเลย แน่จริงมึงขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยอยู่ด้วยเฮ้ยมึงอยู่ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
Hello มอจะดู
เมื่อกี้มันตายใกล้ต้นดูแลฮะ
Hello มอ
คนตอนนี้ผมรู้สึกห้างแบบ
ยินเลยเลยแต่
ใครจะล้นล้นนะทุกคน
อืม
เอาไงดีวะน้องวิน
Hello
ห้างเหมือนจะพังว่ะ
Hello มอ
ผมว่าห้างไม่พังหรอก
ฮ่า
คือห้างเราคือ
Hello
ปกตินี่ถ้าเป็น
นี่เป็นพวกท่อไอ้ท่อ
พี่อะไร lagi
เมื่อมันเป็นอาจารย์มอบ เฮ้ยทุกคน เหมือนมันไม่ไปไหนเนี่ยอยู่ใต้ห้างตลอดเวลาเลยนะ ทุกคนไหน เพื่อนนั้นคอยทุกคน
Gua dah bila.
มึงรอตรงไหนมึงทำอะไร
Gua dah bila dia nanti.
เฮ้ยทุกคนคือแบบโอ้โหเดี๋ยววะเฮ้ยทุกคนเฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
Hello ma, hello, hello ma.
เฮ้ยมึงทำอะไร เฮ้ย
ตอนนี้มันพยายามจะขึ้นห้าง
มึงขึ้นมากูก็ทีบอ่ะมึงขึ้นมากูทีบอ่ะ มึงขึ้นมากูทีบแค่นั้นแหละ
Hello ma jodoh.
มึงขึ้นมากูทีบ ใครคือใครพี่มึงไม่ใช่พี่มึง มึงรู้จักมึงมึงใครเนี่ยฮะ เมื่อมันเป็นอาจารย์มอบพี่ยังไงผมก็ไม่รู้นะ ที่ผมได้ดูคลิปพี่เชียร์นะคุณดู
Kita dah bila.
เนี่ยตอนนี้สมิงกำลังพยายามขึ้นห้างนะผมทุกคน ตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อกับสมิงตัวนี้นะ สมิงมึงลงไป
มึงลงไปเลยเฮ้ย มึงลงไป หัวร้อนเฮียอะไร เฮ้ยทุกคน เธอไปดิ เจอกู ลงไป
Hello ma.
ลงไป
Ya
กิโลฮะบ้ามคอมาตาแรกนะเนี่ย
Kuan sih.
เฮ้ยทุกคนเหมือนมันบอกมันจะรอกินพวกผมนะ ทุกคนเห็นรองเท้าน้องน้องหลงไหม เหมือนรอบที่แล้วคือไอตัวไอตัวคนเนี้ยมันทำอะไรกับรองเท้าน้องหลงผมก็ไม่รู้นะ ที่ผมได้ดูคลิปพี่เชนนะคุณดู คือน้องหลงนี่ไม่กล้าใส่รองเท้าอย่างนี้อีกเลยนะ มันหัวร้อนเหี้ยวะ
Betul
ใครวะเนี่ย มันจะปูมันไม่มีแล้ววะ
Betul.
ถ้าตะปูมีนะเจอกู
ตอนนี้มันเดินเดินไปห้างเลยนะ
เดินใต้ห้าง คือมันเดินใต้ห้างเนาะ ไปไหนไม่รู้มันเนี่ย เจอพี่
นี่ไปไหนกัน เฮ้ยไวมากเลยทุกคน มันไปนู่นแล้ว
เจอ เฮ้ยทุกคน เฮ้ย นี่ไงตะปู
คือตะปูเทกเออตะปูเทก
ไปชูไปชู
ชุบลีบัดบอลลี่
ไปชู คนคือ
เนี่ยวิน ทุกคน
เฮ้ย
ตอนนี้เราก็ได้มีตะปูนะทุกคนนี่นะเราได้เตรียมมา
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมา
ละเดี๋ยวเราจะเสก
เดี๋ยวมาบัดบอลลี่
ปูใส่มัน
ว้า เอาเยี่ยมเลย
เอาไป อุ้ย ยังไม่โดนเลยวะ
เพียงไป
เฮ้ย เฮ้ย พี่นั่นเดี๋ยวเราตะปูหมดนะ
วันนี้มึงเจอของแข็ง ลิ้นมึงเยอะนักร้อยสมิง
มึงใครวะ นะผมคอยพี่เดี๋ยวผม โซโล่เอง
เพียงเพียงมันโอ้โห ตัวธรรมะเพียง ไป โดน
เฮ้ย
เป็นไงบ้าง
เป็นไงเป็นไง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบุญใดที่ลูกชายได้ทำมาขอให้
สามมัน เอาวินสามมัน
ลูกชายได้กลับบ้านในวันนี้ด้วยเถิดสาธุ ขอให้สมิงตัวนี้หายไปเถิดสาธุเอาไป
อืมอืม ไปมัน
ผมปักตรงขามเลย มันทำอะไรมันวะ เฮ้ย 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 ทำอะไรมันวะ คือทุกคนผมไม่รู้ว่าวันนี้มันจะปล่อยพวกเราไหมคือเธอไม่ปล่อยเราก็ต้องนอนบนห้างนั่งบนห้างตรงนี้นะคือเราไม่สามารถนอนได้นะ เพื่อมันขึ้นมาทำหาเราได้นะคนดู คนไอ้ไม่รู้ว่ามันเป็นอาจารย์หมอพี่หรือว่าเป็นอะไรของมันนะ คือเราอะเราต้องอยู่บนห้างอย่างเดียวนะเฮ้ยมันทำอะไรวะ ทุกคนคือห้างสูงนะแต่มันปีนขึ้นมาได้นะคนดูเราต้องแบบ
ไงมันก็บินไม่ได้หรอก
ใช่มันก็ปีนไม่ได้เพราะเรามาขึ้นมาเราก็ทีมมันเลยนะ
มือถือหรือบ่ มือดีอ่ะฮะ
ยังไม่เข็ดเหรอฮะ ยังโดนตะปูเตะอีกเหรอ
โอ้ย
เฟียง ไป
哈哈，บ้าบ่
เฮ้ย ไปได้ไงวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวดีมาก คุณผมไม่ไหว เฮ้ย นะโมติปาวะเสนะนะโม นะโมคะนะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโต นะมังสิ ตะโมลูกนี้ ไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันหลบได้ป่ะพี่
快过来，快点！
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะทำอะไรห้างกูด้วย เฮ้ย มันทำอะไรห้างวะหยุดนะเว้ย
อยู่ทำไมสมิง
พี่นันเอาไงวะพี่ คืนนี้มันมันมันเราไม่ปล่อยมันไม่ปล่อยเราแน่ เฮ้ยหายไปไหนวะ ทุนมันหายไปแล้วนะคุณดู
อุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าขึ้นมาเลยเฮ้ย ไปลงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงขึ้นมาเฮ้ย เฮ้ยมึงขึ้นมาทำไม เฮ้ยมึงลงไปเลยเฮ้ย
สมิง
ลงไปเฮ้ยมึงลงไป เฮ้ยทุกคนมึงขึ้นมาเกือบเกือบถึงพวกผมแล้วนะ
有安呢，
ลงไป
安呢，
ลงไป
啊，这个安呢，啊，
ลงไปเลย มึงลงไปวาง ตีบเลยมึงกองทีบเลย
别录，
ลงไป
别录吧，
ลงไป
安呢？
ตัวตัวตัวเพื่อน อืม
เฮ้ย มึงเป็นไรวะ
มันโดนน้ำมันตะเกียนไง
你在不？
ทุกคนพี่เอาไงพี่พี่นัน
ไม่รู้ว่าสมิงตัวนี้มันจะปล่อยเรากลับหรือเปล่านะ
พี่นัน
ลงมันยังเดินวนเวียนอยู่ใต้ห้างอยู่เลย
มาผมว่าผมต้องเอากระถาตัวจริงนะ ผมปวดขามากๆเลยพี่พี่นะ ก็เกินนะมิงเดอ ดีเธอห้ามมาเพื่อนเนี่ยวะ อันนี้เป็นอาถรรพ์กระถาจากอาจารย์ดูนะที่อาจารย์ดูได้สอนผมไว้นะ เฮ้ย มันโยนขึ้นมามา
กี่คนกี่
给吧，
ลงไปอย่างนี้นะ
我这个，受不了。
ตอนนี้สมิงตัวนี้ยังเดินวนเวียนอยู่ใต้ห้างอยู่นะทุกคน คือเราเราไปไหนไม่ได้เลย
ใช่พี่
ไอ้คืนนี้เราอาจจะต้องนอนบนห้างก็เป็นไปได้นะ
我这个，
ทุนมันจะเอาพวกผมให้
能过。
เพราะสิ่งที่เราได้เตรียมมาก็ได้ใช้ไปหมดแล้วทุกคน
ตายนะ
อีกอย่างก็สมิงตัวนี้มันก็ฤทธิ์เยอะมากเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหนปราบมันนะทุกคน เดี๋ยวอีกอย่างเราต้องซื้อพลุมาเยอะๆนะ
ใช่
แล้วก็ต้องซื้อประทัดลูกบอลมานะทุกคน คราวนี้แหละมันน่าจะ มีหนีอะทุกคน
พี่นันเราว่าเรารีบปิดกล้องป่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มไม่ใช่ละ
เดี๋ยวดู
เราต้องดูอีกรอบนึงว่ามันอย่างนี้ไหม
我哦呢。
ทุกคนมันบอกว่ามันจะ อะไรเข้ามาสักอย่างผมฟังไม่ออก ทุกคนขาผมเข็ดยังไงเนี่ย เฮ้ยมันหายไปแล้วอะ มันหายไปแล้วพี่ เฮ้ยไปไหนมา
เอาทุกคน แต่ตอนนี้เรารีบปิดคลิปกันดีกว่า
ใช่ทุกคนเราต้องรอดู
ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะทุกคน
ทุกคนทุกคน
ก็ตอนนี้เราทั้งสองคนต้องเตรียมตัวออกจากสถานที่นี้ก่อนคือตอนนี้เราไม่ไหวแล้วทุกคน
ไม่รู้ว่าคืนนี้เราต้องออกไปได้ไหมพี่
เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะ
ทุกคนไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวเจอ